สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายบดสุคู่สุคนมาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่น้ำยายน้อย มาเด้อแซ่บๆเลยค่ะ หิวข้าวค่ะ หิวข้าวค่ะมาเด้อ แซ่บๆน้ำกัน ขอพับนิ่งเด้อแป๊บหนึ่งโอ้โห ล้นค่ะล้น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 หวาย มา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  กินกำลังหิวกินอย่างกระแซบเนาะ ยายน้อยจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ เจ้าที่ยายน้อยเคยกิน ไปฮอดแล้วอันบ่ได้เพิ่นบ่ขายบ่มา ก็เลยไปแวะซื้อไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากิน เตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่ บ่มีผักเด้อค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวไปขายตอนเย็น มื้อนี้ก็จะมี หมูพวง แหนมหมู ข้าวเหนียวปอเปี๊ยะ แล้วก็ผัด ผัดกะเพราหมูตุ๋น มีผัดกะเพราหมูตุ๋นจ้ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินหมูพวง หมูพวงอันกับไอ้ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะยายน้อยอัน ผักรวมวุ้นเส้นเห็ดหอม ยายน้อยผัดไส้เอง ห่อเองแล้วก็ทอดฮ้อนๆเลยจ้ะกรอบๆเลย เจอกันหลังพาราไดซ์เด้อ หลังห้างพาราไดซ์ตอนเย็นจ้ะ ยายน้อยซื้อมาร้อยหนึ่ง ห้าสิบบาทน้อยเดียว ถ้าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆกินบ่อิ่ม ยายน้อยจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ บ่ได้กินโดนโดนโดน ยายน้อยขายของยายน้อยบ่ได้มีเวลาย่าง มื้อนี้หันเวลาเหลือหลายก็เลยย่างไป บ่มา ถ้ามาเราสิจอดอยู่ข้างเซเว่นนั่นแหละ มื้อนี้บ่เห็นมา ก็เลยไปแวะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้กินหิวแล้ว เกี่ยวกับเนื้อยายน้อยจะบ่ค่อยได้กิน เลิกได้ยายน้อยก็อยากเลิก ยายน้อยเฮ็ดส้มหมูแซ่บแซ่บ ลูกค้าก็เรียกร้องอยากให้ยายน้อยเอาเนื้อมาเฮ็ด บัดนี้เอาเนื้อมาเฮ็ดหันอยู่ในแมคโครค่ะมันบ่มีเนื้อมันบ่สด เนื้อค่ะ หมูหันพอได้อยู่หมูค่ะแต่เนื้อหันมันบ่สด สมมุติเอาเนื้อมาเฮ็ดส้มนี่เราต้องไปซื้อที่ไอ้ ที่ตลาดสด ถ้ายายน้อยเอาเนื้อมาเฮ็ดนี่จะได้ขายดีครับ ยายน้อยเอาหมูมาเฮ็ดยายน้อยก็ขายดี ยายน้อยเฮ็ดแรกๆเลยยายน้อยขายห่อขายห่อสิบห้าบาท บัดอันมาบวกลบคูณหารแล้วมันบ่คุ้มบ่คุ้มค่าเมื่อยเราต้องมานั่งเรามาต้องมาคั้นเรามาต้องมานั่งห่อตองห่อหยังเนาะ ยายน้อยก็เลยเพิ่มปริมาณขึ้นนิดนึงแล้วก็ขายห่อยี่สิบขายดีดี ลูกค้าขาประจำทั้งนั้น ลูกค้าจรก็มี ส่วนมากจะเป็นลูกค้าขาประจำ ถ้ากับข้าวเขาบ่ผ่านของเขาบ่ผ่านเนี่ยเขาจะบ่ได้ลูกค้าประจำ อันนี้ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลย ตกเย็นมานี่เพิ่นสิท่าเลยแหละ ถ้ามื้อเดียวยายน้อยบ่ได้ไปเพิ่นก็ถามหา ปกติตอนเย็นยายน้อยจะจอดอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเซเว่น พอทีนี้หันจอดบ่ได้แล้ว จอดบ่ได้เทศกิจเพิ่นบ่ให้จอด เจ้าของที่เพิ่นร้องเรียนก็เลยยายน้อยก็เลยจอดฝั่งพุ่นเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ ขอฝากบอกเด้อว่ายายน้อยจอดอยู่ฝั่งพุ่นเด้อ ยายน้อยบ่ได้ฝั่งบ่ได้ยายน้อยบ่ได้จอดฝั่งเซเว่นเด้อ ถ้าอยากกินก็ตามยายน้อยไปพุ่นแหละ ย่างไปนิดเดียวแค่ข้ามแยกไปซื่อๆบ่ได้ไปไกลดอก ข้ามแยกไปน้อยเดียวก็ถึงแล้วจะข้ามย่างหลายอยากกินของแซ่บก็ย่างไปโลดเด้อ ฝากบอก เอฟ ซี เบิดสุคู่สุคน เป็นพวกเนื้อพวกอย่างหั่น ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวของยายน้อยก็กินอยู่โดนๆกินเท่านึง ถ้าเป็นลาบเป็นอย่างยายน้อยก็บ่ค่อยได้กินดอก เลิกได้ก็อยากเลิก อืม ยายน้อยกินเนื้อยายน้อยบ่ค่อยย่อย ยายน้อยซื้อมาสองถุง ถุงละห้าสิบสองถุงร้อยหนึ่ง อันนี้ยายน้อยก็เลยมาเทรวมกัน แต่ว่าเส้นยายน้อยใส่บ่ได้เบิดดอก เส้นอีกห่อหนึ่งใส่บ่เบิด เผ็ดฮ้อนปากแดงมาเลย อยากกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดน่ะ ยายน้อยก็บ่มีเวลาไปหาซื้อ ช่วงนี้ยายน้อยบ่ได้ไปบ่ได้ไปตลาดสดยายน้อยอันซื้อของแมคโครมาขาย เพราะว่ายายน้อยขายปอเปี๊ยะแล้วก็หมูพวง หมูพวงยายน้อยขายดีคัก ตอบโจทย์เลยค่ะลูกค้าติดหมูพวง ขายดีดี ห้าสิบพวงนี่ยายน้อยขายประมาณ สามชั่วโมงหมด หมูพวง ข้าวเหนียว ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะนี่ผัดไส้แล้วก็ไปห่ออยู่พูดเลย ห่อสดๆทอดสดๆทอดร้อนๆ บ่ได้ทอดทิ่มไว้ ยายน้อยทอดลูกค้ามาซื้อใกล้สิเบิดแล้วยายน้อยก็ทอดใกล้สิเบิดแล้วยายน้อยก็ทอดหมูคือกัน หมูยายน้อยก็ห้อยไว้เลย ทอดขึ้นเรื่อยๆหมูก็เลย บ่ได้ทอดบ่ได้อันบ่ได้ทอดไว้ เพราะว่าลูกค้ายายน้อยมาจะมาเรื่อยๆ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  อืมขายดีดี คลิปนี้ก็จะบ่มีอย่างไรเนาะค่ะเนาะก็สิประมาณนี้แหละจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องป้องไป เข้ามากดติดตามเข้ามารับชมคลิปให้ยายน้อย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะมาส่งคลิปให้ยายน้อยยายน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน ยายน้อยอยากถ่ายเวลายายน้อยขายของให้เบิ่ง เวลายายน้อยขายของสนุกสนุกบ่มีเวลาเลยค่ะ ยายน้อยอยากถ่ายให้เบิ่งบ่มีเวลาแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พอยายน้อยไปตั้งร้านแล้วยายน้อยก็จะบ่ว่างเลย ยายน้อยก็จะห่อปอเปี๊ยะ ทอดปอเปี๊ยะทอดหมูพวง หมุนไปหมุนมาปิ้นมาปิ้นไปปิ้นไปปิ้นมาอยู่หั่นน่ะ มันบ่มีผู้ใดถ่ายให้เฮา ถ้ายายน้อยมีคนถ่ายให้นะโอ้ยคัก ถ่ายที่แบบว่าเฮ็ดที่แบบเกี่ยวกับเฮาขายของอีหยังหั้นนะจังซี่เลย ยายน้อยบ่มีผู้ถ่ายให้จักยายน้อยสิเฮ็ดจั่งใด ยายน้อยถ่ายผู้เดียวเนาะ ขายดีพอยายน้อยไปปุ๊บบ่ว่างบ่แบบบ่มีเวลาเฮ็ดหยังเลยมันมันบ่ว่างอะนะ ลูกค้าสิมาเรื่อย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 เดี๋ยวยายน้อยก็สิขายเรื่อยเรื่อยประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนี่เบิดแล้วยายน้อยก็เข้าบ้าน ยายน้อยยังคิดอยู่ว่าจะตั้งกล้องบ่ ตั้งกล้องไว้เลยบ่อย่างวะ คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องป้องไป เอฟ ซี เมื่อทุกคู่ทุกคน ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะมาชมคลิปให้ยายน้อย แค่นี้เด้อจ้าอิ่มแล้วจ้าสิไปเฮ็ดของขายแล้วค่ะ เฮ็ดของขายออกตอนเย็นเนาะค่ะเนาะทีนี้ก็จะรีบเร่งเลยบัดนี้ค่ะออกไปแล้วก็สลมุนวุ่นวายแล้วขายของ ออกไปปุ๊บลูกค้าย่างมาหาเราได้เฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน แค่นี้เด้อจ้ะขอบคุณขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าบ๊ายบาย อิ่มแล้วค่ะ ขายของก้อนบาทนี่ค่ะ